สำหรับ part ที่ 6 นี้นะครับก็มาถึงตำแหน่งการจัดวางนะครับหรือว่า placement นั่นเองนะครับ placement ก็จะเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะซึ่งจะเป็นคำศัพท์เดียวกับที่ใช้ในการ target กลุ่มเป้าหมายของโฆษณา Google ด้วยเหมือนกัน สำหรับใครที่ทำแบบ Google อยู่นะครับ เวลาเราเลือก คลิปหรือช่อง YouTube หรือว่าเว็บไซต์พันธมิตร Google ที่เราจะไปลงโฆษณาอันนั้นเขาเรียกว่า placement เหมือนกัน ในทางฝั่ง Facebook ก็เรียก placement เหมือนกันหรือว่าภาษาไทยคือตำแหน่งการจัดวางนะครับอันนี้เป็นเรื่องของคำศัพท์นะ ทีนี้ประเด็นต่อมาที่อยากพูดถึงก็คือว่าเวลาเรา มีให้ เลือก placement อย่างเงี้ยระบบมันจะให้เลือก2แบบใหญ่ๆนะครับ ไอ้แบบบนเนี่ยที่เลือกอยู่เนี่ยตำแหน่งการจัดวาง Advantage Plus ชื่อเท่ๆอีกแล้วเนี่ย อันเนี้ยแปลง่ายๆก็คือว่า Facebook เนี่ยมันจะตัดสินใจให้ว่าจะไปลงโฆษณาที่ไหนบ้าง แล้วมันจะพยายามเกลี่ยเงินให้เราเองว่าตรงไหนที่มีแนวโน้มที่มีประสิทธิภาพดีมันก็จะ พยายามให้น้ำหนักเงินมาก กับตรงนั้นมากขึ้นนะครับ ส่วนอีกอันนึงคือตำแหน่งการจัดวางที่กำหนดเองเนี่ยก็เป็นอะไรที่เราเนี่ยสามารถเลือกได้เองว่าเราจะลงโฆษณาตรงส่วนไหนบ้างจะให้โฆษณา Facebook ไปโผล่ตรงไหนบ้างนะครับ ซึ่งถ้าพาลงมาดูข้างล่างเนี่ยก็จะเห็นว่าเอ้ยมันมี ที่ที่เราเลือกได้อะเยอะแยะมากมายหลากหลายเลยนะครับสามารถเลือกเอาออกเอาเข้าได้นะครับ ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ หลายคนอาจจะถามว่าเอ๊ะเราจะเลือกเองหรือให้ Facebook มันเลือกให้ดีเอาคำถามง่ายๆนี้ก่อนนะจะเลือกเองหรือให้ Facebook เลือกให้ดี ก็อันเนี้ยต้องบอกว่ามันเป็นศิลปะที่หลากหลายแล้วแต่กลยุทธ์แล้วแต่กรณีนะแต่ว่าผมจะบอกว่าถ้าเป็นผมแล้วกันนะช่วงหลังๆเนี่ย 3 4 5 ปีหลังมาเนี่ยผมก็เน้นให้ Facebook อะเลือกให้นะครับเป็นหลัก เหตุผลเพราะว่า แต่ก่อนเวลาผมเลือกเองอะถามว่าทำไมนะครับ ก็เพราะว่ามันจะมีบางตัวที่มันไม่ได้ผลหรือว่ามันเสียเงินไปเปล่าๆอะอย่างค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับในบาง placement ซึ่งไอ้ placement ที่ว่าเนี่ยไอ้ที่มักจะทำให้เราเสียเงินแล้วไม่ค่อยได้ผลลัพธ์อะก็คือไอ้เนี่ยตัวเนี้ยคอลัมน์ด้านขวาของ Facebook นะครับ คือเวลาลงโฆษณาใน Facebook เนี่ยถ้าเราเปิดด้วยคอมพิวเตอร์ ถ้าไม่ใช่มือถือนะถ้าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะมีโฆษณาด้านขวาใช่ไหมถ้ามือถือมันจะไม่มีทุกคนก็อยู่ตรงกลางหมด แต่ถ้ามันคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะมีส่วนที่อยู่ด้านขวาด้วยนะครับทีนี้ไอ้ส่วนที่อยู่ด้านขวาเนี่ยก็ เป็นตัวที่ไม่ได้ผลแต่ประเด็นคือปัจจุบันน่ะพอมันไม่ได้ผลเนี่ยมันก็ไม่ให้เราเลือกละ ก็เลยไม่มีเหตุผลให้เลือกเองเท่าไหร่ละนะครับเพราะว่าตัวอื่นๆเนี่ย placement ช่องทางอื่นๆเนี่ย มันผมทำให้ลูกค้าลูกศิษย์มาเยอะนะครับดูมาเยอะแล้วก็ของตัวเองก็ดูมาหลายธุรกิจเนี่ยพบว่า มันไม่มีอะไรที่มันฟันธงได้อะว่าตัวไหนมันไม่ดีตลอดเวลาหรือดีตลอดเวลานะครับ ในแง่ของ efficiency ของต้นทุนค่าโฆษณานะครับประสิทธิภาพของต้นทุนค่าโฆษณาคือพูดง่ายๆว่า ทำกำไรได้ดีอะนะครับมันไม่มี placement ไหนที่โดดเด่นเป็นพิเศษ แม้ว่าในธุรกิจเดียวกันก็ตามนะมันก็อาจจะสลับกันได้นะครับบางธุรกิจ บางสินค้าในธุรกิจเดียวกันเนี่ย บางเจ้าอาจจะดีกว่าใน placement นี้บางเจ้าอาจจะไม่ดีใน placement เดียวกันอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นได้หมดนะครับ ดังนั้นน่ะก็สรุปตรงนี้ว่าจริงๆอ่ะเราให้ Facebook อ่ะเลือกให้เลยก็ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามผมก็จะอธิบายตัวอื่นด้วยว่าถ้าสมมติคุณอยากจะลองเลือกเองดูบ้างนะครับแต่ละตัวมันคืออะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวจะอธิบายไล่ไปเลย มาไล่ดูกันนะครับตัวแรกก็คือ ส่วนของฟีดคือมันจะมีแบ่งเป็นหมวดหมู่นะมีฟีดมีสตอรี่มี Reel นะครับมีผลการค้นหามีแอปและเว็บอ่ะเราดูหมวดใหญ่ๆกันก่อนละกัน ฟีดเนี่ยก็คืออะไรที่มันอยู่ตรงกลางทั้งหลายนะครับพอดูเข้าไปอันย่อยๆเนี่ยก็คือแบบจะมีฟีดของ Facebook ก็คือตรงกลางของ Facebook ฟีดของ Instagram ก็คือตรงกลางของ Instagram นะครับฟีดใน Marketplace ก็คือ ตรงกลางในหน้า Marketplace ของ Facebook เนี่ย Marketplace ตรงเนี้ยนะครับ ฟีดบนวิดีโอก็คือเนี่ย สมมติที่คุณเห็นอยู่เนี่ยข้างล่างมันจะเป็นคอลัมน์วิดีโอใช่ไหมพอเราคลิกไปอ่ะมันก็จะไปหน้าวิดีโอแล้วมันก็จะเป็นกลายเป็นฟีดวิดีโอนะครับก็คือหน้าตาอย่างนี้ ดังนั้นไอ้พวกนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่อยู่ในหมวดของฟีดนะครับ แล้วก็ สำหรับ Story และ Reels เนี่ยก็คือเป็นอะไรที่เป็นวิดีโอสั้นๆนะครับ Story ก็คือ Story เป็นวิดีโอสั้นที่ เวลาคนโพสต์เข้าไปอ่ะ1วันมันจะหายไปเลยนะครับ1วันมันจะหายไปเลยดังนั้นอ่ะ Story มันจะเป็นอะไรที่ หลายคนก็ชอบดูเพราะว่ามันจะสดใหม่มากๆนะครับ โปรไฟล์ Facebook เนี่ยก็ทำได้หรือว่าเพจ Facebook เนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ก็จะเหมาะกับเพจที่แบบคนติดตามเยอะแล้วก็ active มากอะไรอย่างเงี้ยการลง story บ่อยๆอ่ะมันก็ดีเพราะว่าคอนเทนต์มันจะสดใหม่นะครับ เพราะว่าวันเดียวมันก็หมดอายุหายไปละ ส่วน Reels เนี่ยก็คือเป็นวิดีโอสั้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะอยู่ forever นะฮะ ก็อารมณ์นะคล้ายๆ Reels เนี่ยคล้ายๆ TikTok แหละก็คือเป็นคลิปสั้นแล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆนะครับอยู่ยาวๆส่วน Story ก็เป็นอะไรที่ เป็นวิดีโอสั้นเหมือนกันแต่อยู่แค่วันเดียวนะครับ ทีเนี้ยทุกวันเนี้ยไอช่องทาง Reels เนี่ยก็เป็นช่องทางที่ดีมากเพราะว่า eyeball หรือว่าจำนวนคนมาดูอ่ะมันเยอะกว่าแต่ก่อนมากๆนะครับเป็นช่องทางที่มาแรงว่างั้นเถอะ เพราะว่า TikTok เนี่ยผมคิดว่า TikTok เนี่ยคือ สร้างพฤติกรรมให้คนดูคอนเทนต์สั้นลงนะครับ คือผมรู้สึกเหมือนกันนะผมก็เป็นคนแบบที่ เรียกว่าเป็นคนที่ชอบเรียนรู้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นผมจะโอเคในการดูคลิป YouTube แบบเป็นชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า มันน่าแปลกที่ เวลาไปดูคลิปใน TikTok อะ คลิป3นาทีอะเราจะรู้สึกว่ามันยาวมากเลย <laughs> ไม่อาจจะเพราะว่าเราดูอันอื่นแล้วมันสั้นอะพอ3นาทีแบบโอ้ยทำไมมันจะไม่จบอีกวะคิดในใจนะ แต่พอเราไปดูใน YouTube อะเราดูเป็นชั่วโมงเราเฉยๆนะครับเนี่ยมันก็เลยคนน่ะโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ด้วยนะฮะก็เสพ TikTok กันเยอะมากนะครับมันก็ทำให้เกิดพฤติกรรมว่าคนก็ชอบดูวิดีโอสั้นนะฮะ Facebook ก็เห็นว่าอยากกันนั้นเลยนะครับ ก็ Copy มาเลยก็แล้วกันนะครับก็คือมีบ้างในช่องทางของ Facebook แล้วก็ Success พอสมควรนะในช่องทาง Reel เนี่ยหรือว่าวิดีโอสั้นเนี่ยบน Facebook ก็ถ้าเราเข้าไปดูอะนะครับเราจะเห็นว่า วิธีเข้าไปดูก็คือหมายถึงว่าไปดูเป็นคอนเทนต์นะก็คือเนี่ยกดไอ้ข้างล่างเนี่ยที่เป็นรูปวิดีโอเนี่ยในมือถือ เราก็จะเห็นพวกคลิปสั้นๆอะเต็มเลยนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่ายอดวิวยอดแชร์มันเยอะมากมันเยอะเยอะแบบเยอะมากนะครับหลายๆคลิป ส่วนหนึ่งเพราะว่ามันเอาคลิปที่ยอดวิวเยอะมาให้เราอัลกอริทึมมันจัดมาให้เราดูได้แหละนะครับแต่จะเห็นว่า เมื่อ eyeball มันไปอยู่ตรงนั้นเยอะเราก็ต้องไปโฆษณาตรงที่เหล่านั้นนะครับ และเช่นกันคอนเทนต์เราก็ต้องปรับตัวตามนะครับคอนเทนต์ถ้าเราทำวิดีโอสั้นได้ก็จะดีมากก็ อย่าเรียกว่าก็จะดีมากเลยเรียกว่าต้องทำดีกว่านะครับ วิดีโอสั้น1นาที3นาทีนะครับ1นาทีครึ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยเฉพาะ Reel เนี่ย เราจะทำคลิปยาวกว่า1นาทีครึ่งไม่ได้ด้วยนะครับยาวสุดคือ1นาทีครึ่ง นะฮะซึ่งไอ้ส่วนนี้ก็เป็นอะไรที่ ควรจะทำนะครับแล้วก็ไปต่อยอดเรื่องการ target กลุ่มเป้าหมายแบบ custom audience ได้ด้วยเดี๋ยวไว้ผมพูดในครั้งต่อๆไปนะครับ โอเคแต่ว่าส่วนนี้ก็คืออยากให้เข้าใจว่ามันคือ Reels นะครับซึ่ง Reels ก็มีทั้ง Story ใช่ไหม Story ก็แบ่งเป็น IG Facebook Messenger Story นะครับ แล้วก็ Reel ก็คือมี Instagram Reel Facebook Reel นะครับ โอเค ส่วนต่อมาก็คือ โฆษณาใน Stream In Stream นะครับ เรียกแบบว่า In Stream In Stream คืออะไรนะก็คือเป็นวิดีโอที่ไปขึ้นแทรกเลยนะครับคือถ้าเราลงแบบเนี้ย เราจะไปเป็นคลิปหนึ่ง เหมือนคลิปคอนเทนต์คลิปอื่นอะแต่ของเราเป็นโฆษณาใช่ไหมครับเราก็ขึ้นไปทั้งคลิปเลยถ้าคนไม่อยากดูคนก็เลื่อนผ่านไปนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็น In Stream เนี่ยคือคนอื่นเขาดูคลิปอย่างอื่นอยู่อะ คลิปเรามันจะไปแทรกเลยนะครับอารมณ์เหมือนโฆษณา YouTube อะมันจะไปแทรกในคลิปนั้นอีกทีนึงเลยนะครับ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะอันนี้เขาเรียกว่าโฆษณาแบบ In Stream นะครับ In Stream ก็มีทั้งบน Facebook แล้วก็ มีทั้งใน Reels ด้วยเหมือนกันนะครับ อ๋อถ้าอันนี้ใน เขาบอกว่าเนี่ยถ้าเราจะทำ in-stream เนี่ยความยาวเราต้องไม่เกิน10วินาทีนะครับคลิปวิดีโอ เนี่ยตรงเนี้ยเราดูพวกสเปค ขนาดได้นะว่ารายละเอียดอะว่าเราแบบ เราต้องทำอะไรประมาณไหนนะครับเนี่ยถ้าเราจะทำเป็นรูปภาพเป็นแบนเนอร์อย่างเงี้ยก็ได้นะครับแต่ว่ารูปเราต้องเป็นขนาด1:1นะฮะเราก็จะเป็นรูปอย่างนี้แล้วก็มีข้อความใช่ไหมแต่ถ้าเราจะคอนเทนต์เราจะเป็นวิดีโออ่ะวิดีโอเราก็ต้องสัดส่วนเท่านี้9:16นะครับแล้วก็ความยาวไม่เกิน10วิ เนี่ยเราจะทำอะไรจริงๆแล้วเนี่ยมันจะบอกสเปคของ มีเดียกำกับไว้นะครับ ผลการค้นหาผลการค้นหาก็ในหน้า Facebook อ่ะมันก็จะมีช่อง search ใช่ไหมครับในแอป Facebook ก็มีช่อง search ช่องค้นหา พอค้นหาเข้าไปเนี่ยโฆษณาเราก็ไปโผล่ตรงนั้นได้นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมตื่นเต้นนะนึกว่าเฮ้ยมันจะเหมือน Google มีให้ซื้อ keyword อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ปรากฏว่าก็ไม่มี keyword อะไรนะก็คือเราก็เลือก interest เลือกอะไรไปเหมือนเดิมเหมือนข้างบนน่ะนะครับเพียงแต่ว่าโฆษณาเราไปโผล่ในหน้าค้นหาเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ target keyword ได้ก็ แหมถ้าได้ก็สนุกเลยนะ เพราะว่าวิชาถนัดผมเลยนะครับใน Google <laughs> แล้วอันต่อมาก็คือแอปและเว็บไซต์นะครับแอปและเว็บไซต์ก็คือพวก แอปหรือเว็บที่เป็นพันธมิตรกับทาง Facebook นะครับ ก็จะมีหลาย ๆ แอปที่เขาเป็นพันธมิตรนะซึ่งเขาก็ไม่ได้ระบุว่ามีอะไรบ้างนะฮะแต่เท่าที่ผมเคยเห็นเนี่ยก็ จริง ๆ พูดไปก็ไม่แน่ใจของ Google หรือ Facebook นะแต่เคยเห็นใน Tinder นะครับหลายคนจะสงสัยว่าทำไมผมไปเห็นใน Tinder นะครับอยากรู้เหมือนกัน <laughs> อยากรู้เหมือนกันว่าโฆษณามันเป็นยังไงนะครับ คนฟังอาจจะแบบไม่เชื่อนะ ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร <laughs> อ่ะเพราะว่าผมก็ไม่อยากจะเชื่อตัวเองเหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้ก็ เป็นเว็บพันธมิตรละกันก็มีแบบบล็อกมีเว็บ มีแอปต่างๆที่เป็นพันธมิตร พวกเกมอะไรเงี้ย ที่เราโหลดมาเล่นในพวก มือถือหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็มีพันธมิตรกับ Facebook หลายเจ้าด้วยกันนะฮะ ก็เขาก็จะบอกขนาดมาเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นหมวดใหญ่ๆของ placement นะครับ ทีเนี้ยส่วนหนึ่งที่หลายคนจะชอบถามก็คือว่า เฮ้ย IG กับ Facebook เนี่ย เราควรจะมีกลยุทธ์ในการ คิดต่างกันหรือเปล่าว่า คนที่มันอยู่มันต่างกันหรือเปล่า Facebook กับ IG เนี่ย ตรงเนี้ยต้องบอกเลยว่าในแง่ research สถิติที่มาจากที่มันอะไรเป็น Official อะครับแบบสถิติที่มาจากองค์กร ETDA ในประเทศไทยนะครับ ที่เขา research เกี่ยวกับข้อมูลสถิติโฆษณาอะไรต่างๆเนี่ยกับทาง Official จาก Facebook เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะบอกตรงกันว่า คนที่เล่น Instagram เฉลี่ยแล้วระดับการศึกษาสูงกว่านะครับ คนที่เล่น Facebook นะฮะก็คือจบป.ตรีขึ้นไปรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนก็สูงกว่าคนที่เล่น Facebook นะครับเพราะว่า Instagram เนี่ยถ้าพูดตามตรงก็คือ จำนวนคนเล่นมันน้อยกว่าแล้วมันก็มีความเฉพาะกลุ่มกว่า Facebook ก็จะแมสกว่าใช่ไหมครับIG เนี่ยก็เฉพาะกลุ่มกว่าคนที่อยู่บนนั้นน่ะ จะค่อนข้างเป็นลูกค้าที่กำลังซื้อสูงกว่าการศึกษาสูงกว่าดังนั้นน่ะผมว่าไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะคอนเทนต์ใน IG อ่ะ มันจะดูแบบ มันจะดูน่าอภิรมย์กว่าโดยภาพรวมอ่ะรูปก็จะดูแต่งสวยกว่านะครับถ่ายสวยกว่าอะไรเงี้ยผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันอาจจะเพราะว่ามันเกิดมา เพราะเรื่องรูปอ่ะนะครับ ดังนั้นน่ะ หมายความว่าธุรกิจอะไรก็ตามที่เราต้องขายรูปภาพเยอะๆนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ขายผู้หญิงด้วยเนี่ยอย่างเช่น พวกเกี่ยวกับความสวยความงามสกินแคร์ต่างๆนะครับหรืออาจจะเป็นพวกเครื่องประดับของแฟชั่นเสื้อผ้ารองเท้าตุ้มหู อะไรทั้งหลายนะครับพวกแบบ ที่ผู้หญิงเขาชอบอ่ะส่วนใหญ่เลยหรืออาจจะเป็นแบบ ที่เที่ยวด้วยหรือแม้แต่อาหารเสริมสำหรับสุขภาพสำหรับความงามอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเหมาะกับ IG มากๆนะฮะ หลายๆครั้งเนี่ยยิงโฆษณาใน Facebook อ่ะ ไม่ค่อยได้ผลยิง IG ได้ผลก็มีนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าคุณเป็นอย่างนั้นเนี่ย สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือเราอาจจะทำแคมเปญหนึ่งหรือ ad group หนึ่งอะ สำหรับ IG อย่างเดียวเลยนะครับก็คือเราติ๊กทุกอย่างออกให้หมด ถ้าเราจะทำแคมเปญหรือ ad set สำหรับ IG อย่างเดียวนะเราก็ติ๊กทุกอย่างออกให้หมดครับแล้วเราก็เลือก IG อย่างเดียวเลยนะฮะ เนี่ยติ๊กให้หมดแล้วเราก็เลือกเฉพาะที่เป็น IG ใช่ไหมครับ เราก็จะไม่ได้ลงโฆษณาใน Facebook เลย เนี่ยเอาทุกอย่างออกให้หมดนะครับไปอยู่ใน IG อย่างเดียว อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะกลายเป็นว่าเราไปลงโฆษณาใน IG อย่างเดียวมันก็จะเป็นแคมเปญที่เราจะเอาไว้มอนิเตอร์ดูตัวเลขว่าเฮ้ยผลลัพธ์มันดีกว่า Facebook อะไรยังไงบ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ขายอะไรทั่วๆไปที่ เป็นกลุ่ม mass หน่อยขายแบบอะไหล่มอเตอร์ไซค์ขายแบบ คอร์สอบรมอย่างของผมอย่างเงี้ยนะครับคอร์สหุ้นคอร์สการลงทุน คอร์สอสังหาริมทรัพย์ขายที่ดินอะไรอย่างเงี้ย คือของที่ไม่ใช่ พวก ความสวยงามมากนักอะหรือไม่ได้ขายผู้หญิงเป็นไลฟ์สไตล์มากนักเนี่ย ก็อาจจะลองลงทุกช่องทางไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเวลาดูสถิติเนี่ยเราสามารถมา break down ได้ว่า traffic ที่มาจาก Facebook อะ หรือ Instagram เนี่ยมันมีอะไรดีกว่าแย่กว่าบ้างนะครับแล้วเราค่อยมาเลือกอีกทีหนึ่งก็ได้ซึ่งเดี๋ยว ไอ้เรื่องวัดผลเนี่ยเดี๋ยวก็รอเรียนในส่วนถัดไปนะครับ หลังจากที่เรายิงโฆษณาได้แล้วนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของ placement ก็คือทั้งหมดนี่ละนะครับทีนี้เปิดขึ้นมาก็จะมีเพิ่มเติมอีกอันนี้มีเรื่องแบบ อะไรจุกจิกจุกจิกนะอย่างเช่นว่า อุปกรณ์เนี่ยเมื่อกี้จริงๆเราก็เลือกไปแล้วนะแล้วก็มีแบบเชื่อม Wi-Fi หรือไม่เชื่อม Wi-Fi พวกนี้ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้สนใจขนาดนั้นนะครับ อันนี้สำหรับเวลาเรายิงแบบโฆษณาวิดีโอที่ไปขึ้นแทรกอ่ะ อันนี้ผมไม่เคยเลือกเหมือนกันนะแต่เดาว่าน่าจะหมายความว่า ให้โฆษณาเรา ไปขึ้นในส่วนที่ ข้ามไม่ได้อย่างเดียวหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันบอกว่าไม่รวมโฆษณาที่ข้ามได้ก็แสดงว่าต้องไปลงที่ข้ามไม่ได้เป็นหลักใช่ไหมฮะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็อันอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่พวกนี้ผมก็ไม่ได้เลือกนะพวกรายการบล็อกหรือว่านำประเภทเนื้อหาบางอย่างออกเนี่ย ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้เลือกแต่ว่า จะไปใช้ในกรณีที่ เราเนี่ย มี branding ที่ค่อนข้าง sensitive นะครับเราไม่อยากไปลงโฆษณาที่ มีเนื้อหาอาจจะมี conflict of interest ไม่ใช่ conflict of interest conflict เฉยๆนั่นแหละ มีความขัดแย้งเป็นพวกการเมืองเป็นพวกแบบมีภาพรุนแรงมีภาพบาดแผลนะครับ หรือเป็นภาษาที่หยาบคายหน่อยอะไรเงี้ย เราก็ต้องเลือกแบบจำกัดก็คือ เราก็จะไปลงพวกคอนเทนต์สีขาว เป็นหลักนะครับสีแต่ถ้าอันนี้ก็คือแบบเทาๆก็ยังพอได้นะครับแบบใช้คำหยาบบ้างก็ยังพอได้มีเกี่ยวกับเรื่องเพศ พอสมควรก็ยังพอได้นะครับแต่ถ้าแบบเต็มไปเลยเนี่ยก็คือแบบอ่ะเต็มที่เลย จะหยาบโลนแค่ไหนก็ได้เราไปลงโฆษณาได้หมดนะครับ อันนี้ก็ ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้เลือกนะยกเว้นแต่เป็นแบรนด์ใหญ่ๆมาจ้างนะผมก็จะเลือกแบบ จำกัดไปนะครับ อันนี้เขาก็เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมว่าไอ้แบบเต็มแบบมาตรฐานแบบจำกัดเนี่ย ลงใน detail แบบยิบยิบอะว่าหมายถึงอะไรบ้างนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับที่เหลือก็มันดูจุกจิกเกินไปหน่อยอะคิดว่า มันมีแบบไป นั่งพิมพ์รายการที่เราจะบล็อกที่เราไม่อยากไปขึ้นโฆษณาด้วยขนาดนั้นเลยนะครับ อ่ะก็ ไม่พูดถึงแล้วกันนะเพราะว่าเชื่อว่าส่วนใหญ่ 99.5% คงไม่ได้ใช้นะครับอ่ะโอเคทีนี้ก็ไปในส่วนถัดไปนะครับ ส่วนของการสร้าง ad set เนี่ยเสร็จแล้ว